หลังจากสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแรกในโอลิมปิกให้กับแผ่นดินเกิดได้สำเร็จ ชีวิตของฮิดิลิน ดิอาซ จอมพลังสาวฟิลิปปินส์ก็ถูกยกย่องให้เป็นวีรสตรีของชาติ นั่นคือเหรียญทองประวัติศาสตร์ยกน้ำหนักหญิงของประเทศฟิลิปปินส์ครับ กว่าจะมาถึงฝั่งฝันจุดสูงสุดในชีวิตนักกีฬา สาวแกร่งวัย 30 ปีต้องผ่านอะไรมามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการฝึกซ้อม ที่บอกเลยว่าเธอไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพียบพร้อม อย่างที่นักกีฬาทีมชาติมหาอำนาจได้ใช้ฝึกฝนแต่อย่างใดครับ แม้จะเคยได้แชมป์ระดับทวีปและทัวร์นาเมนต์อื่นๆหลายรายการ แต่ในโอลิมปิกยังถือเป็นเวทีที่เธอไม่เคยสมหวังครับ เนื่องจากผลงานดีที่สุดของเธอคือเหรียญเงินที่ริโอเดจาเนโรปี 2016 เมื่อครั้งที่แล้วทำให้โอลิมปิก 2020 นี้อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเธอ นั่นจึงทำให้ดิอาซมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อหวังสร้างชื่อทิ้งทวนให้จงได้ ย้อนกลับไปก่อนโอลิมปิกจะเริ่มสถานการณ์โควิด -19 ระบาดทำให้เธอต้องติดอยู่ในประเทศมาเลเซีย ขณะกำลังเตรียมตัวไปแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกที่ประเทศเปรู สิ่งที่เธอทำคือต้องหาสถานที่ซ้อมเอง จัดหาอุปกรณ์เท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ร่างกายฟิตพร้อมอยู่เสมอ ซึ่งวิกฤตครั้งนี้ทำให้เธอนึกถึงประสบการณ์วัยเด็กที่ต้องใช้แท่งพลาสติก สอดเข้ากับก้อนคอนกรีตเพื่อฝึกซ้อมครับ เธอจึงต้องเปลี่ยนที่พักของตัวเองให้กลายเป็นโรงยิมส่วนตัว ส่วนการซ้อมยกน้ำหนักบางครั้ง ต้องใช้ไม้ไผ่เป็นบาร์และเปลี่ยนสิ่งของรอบตัวเป็นลูกเหล็กเพิ่มน้ำหนักแทน เช่นถังน้ำ กระเป๋า ซึ่งจากการฝึกซ้อมอย่างหนักและยากลำบากดังกล่าวนั้น จึงเป็นที่มาของน้ำตาแห่งความดีใจทันทีที่รู้ว่าตัวเธอได้จารึกชื่อเป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์ ผู้คว้าเหรียญทองแรกให้ฟิลิปปินส์นับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันณกรุงปารีสในโอลิมปิก 1924 และเชื่อว่าหลังจากนี้สิ่งต่างๆที่จะเข้ามามันต้องคุ้มค่ากับเหงื่อทุกหยด ที่เธอหลั่งในช่วงที่เธอซ้อมอย่างแน่นอน